สวัสดีค่ะเมย์ FullHousePlus ค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าเวลาเราจะเลือกใช้ Top หินในการแต่งบ้าน โดยเฉพาะทำ top ครัวเนี่ย เราควรจะเลือกใช้หินประเภทไหน มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง และหินแต่ละชนิดเนี่ย มันมีคุณสมบัติยังไงบ้าง วันนี้นะคะเมย์จะพามาทำการทดลองค่ะหนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ในการเลือกใช้นั่นก็คืออัตราการดูดซึมค่ะทำไมเมย์ถึงเลือกทำการทดลอง การดูดซึมน้ำนะคะ เพราะการดูดซึมน้ำมันก็เหมือนการดูดซึมสีค่ะ
หินที่มีการดูดซึมน้ำมากก็ยิ่งจะทำให้ท๊อปหินนะคะเปลี่ยนสีมากตามเท่านั้น เพราะจะเกิดรอยด่างรอยคราบชัดขึ้น หลายๆครอบครัวให้ความสำคัญกับครัวนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ใช้เวลาร่วมกัน หลายๆคนก็ ทำครัวมาสวยนะคะ ก็อยากจะแบบรักษาเนาะ เพราะว่าเราทำครัวมาแพง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าหินไหนเหมาะค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็นคำถามที่เมย์เจอบ่อยมากเลย ดังนั้นนะคะ เมย์ก็เลยจะมาทำการทดลองนี้ให้ดูค่ะว่าหินแต่ละชนิดมีอัตราการดูดซึมน้ำเป็นยังไงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูกันค่ะว่าการทดลองนี้ใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง อย่างที่หนึ่งนะคะคือนาฬิกาจับเวลาค่ะ 2 สลิงนะคะ น้ำแดงค่ะ แล้วก็ตัวอย่างหินทั้งหมด 5 ชนิดค่ะ หินทั้งหมด 5 ชนิดที่เมย์เลือกใช้นะคะ เป็นหินที่เราเคยทำให้ลูกค้าแล้ว ดังนั้นการที่เมย์เลือกใช้เนี่ย เมย์จะเลือกใช้จากประสบการณ์จริงนะคะ ส่วน มันเป็นหิน ประเภทไหน เช่น หินธรรมชาติ หินสังเคราะห์ หรือหินเทียมตรงเนี้ย มันนิยามกันลำบาก เพราะว่าหินสังเคราะห์กับหินเทียมเนี่ย ผู้ผลิตแต่ละเจ้าเขาให้คำนิยามที่ไม่เหมือนกัน เมย์อีกอย่างหนึ่งเมย์ไม่ใช่ คนขายหิน เมย์ไม่ใช่บริษัทขายหินโดยตรงนะคะ ถ้าเมย์ไปนิยามเรื่องหินสังเคราะห์กับหินเทียมว่ามันต่างกันยังไง ความรู้ตรงเนี้ยมันก็อาจจะมีผิดพลาดกันได้ ดังนั้นนะคะ เมย์ก็ขอให้ความรู้จากประสบการณ์ของเมย์จริงๆโดยตรงดีกว่า เมย์ก็เลยจะเลือก ที่จะพูดเป็นชนิดของหินไปแล้วกันว่ามันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงค่ะ มาเริ่มต้นที่ตัวแรกค่ะ นั่นก็คือหินแกรนิตนะคะ ตัวนี้มันเป็นหินธรรมชาติหลายๆคนก็คงทราบกันดีอยู่แล้ว ส่วนตัวที่2ก็คือหินอ่อน ตัวนี้ก็เป็นหินธรรมชาติเหมือนกัน ทั้ง2ตัวนะคะ หินแกรนิตและหินอ่อนขึ้นชื่อว่าเป็นหินธรรมชาติ ฉะนั้นทุกคนก็จะต้องเข้าใจกันก่อนเลยว่า หินแต่ละสแลบจะไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันมาจากธรรมชาติ มันมาจากเหมืองหิน เพราะฉะนั้นแต่ละสแลบเนี่ยมันจะแตกต่างกัน เวลาที่คุณจะเลือกใช้หินธรรมชาตินะคะ โดยเฉพาะผนังตกแต่งเนี่ยคุณก็จะต้องไปคัด slab นะคะ ไปคัด slab มาเลยว่า ให้มันใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยนี่คือข้อหนึ่งของหินธรรมชาติที่ คนที่จะเลือกใช้เนี่ยจะต้องยอมรับมันตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นหินเซรามิกค่ะ หินเซรามิกเนี่ยจะเป็นการที่ผสมกับผงหินอ่อนกับผงกระจกเนี่ยมาผสมกัน โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเรียกกันว่า crystal white nano นะคะ ตัวนี้ ต่อไปเป็นหินควอทซ์ค่ะ หินควอทซ์เนี่ยก็ เป็นหินอีกประเภทหนึ่งซึ่งทำมาจากแร่ควอทซ์นะคะ ผสมกับเรซินหรือบางทีก็เป็นพวก โพลีเอสเตอร์อะคริลิกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนผสมก็จะแตกต่างกันไป ตัวสุดท้ายค่ะก็คือหินอะคริลิกนะคะ หินอะคริลิกชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันจะมีส่วนผสมหลักเป็นอะคริลิกนะคะ แล้วก็ผสมด้วย เรซินหรือโพลีเอสเตอร์ก็แล้วแต่บางยี่ห้อนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของหินแต่ละชนิดกันก่อนค่ะ ข้อดีข้อเสียของหินแต่ละชนิดนะคะ มาเริ่มกันที่หินแกรนิตค่ะ หินแกรนิตข้อดีก็คือมันหาง่ายมีให้เลือกหลากหลาย ทนความร้อนแล้วก็ทนรอยขีดข่วนค่ะ ส่วนข้อเสียมันมีอัตราการดูดซึมน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วสำหรับเมย์อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ มันลายมันไม่ค่อยสวยนะคะ แล้วก็เนื่องจากมันเป็นหินธรรมชาติมันก็จะมีรอยต่อ และอีกจุดหนึ่งที่มันเป็นข้อเสียหลักๆก็คือน้ำหนักมันเยอะค่ะ มาเป็นหินอ่อนค่ะ ข้อดีของหินอ่อนนะคะ นั่นก็คือ มันมีลวดลายให้เลือกเยอะ แล้วก็มีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นค่ะ ใครที่เน้นเรื่องสวยนะคะ เมย์แนะนำเลยว่าหินอ่อนเนี่ยเป็นตัวเลือกให้คุณได้เลย ส่วนข้อเสีย อันนี้เมย์ขอพูดในมุมของเมย์นะคะ ว่าเมย์มองว่าข้อเสียมันเยอะกว่า คือ 1 มันแพงราคามันสูง 2 มันเปราะ 3 เกิดรอยขีดข่วนง่าย 4 นะคะ มันมีรอยต่อเพราะว่ามันก็เป็นหินธรรมชาติดังนั้นมันก็ต้องมีรอยต่ออยู่ละถ้าเราจะไปเจองานที่หน้ากว้างเยอะๆนะคะ แล้วข้อ 5 อัตราการดูดซึมน้ำมีมากกว่าหินแกรนิตเรื่องการดูดซึมน้ำเดี๋ยวเรามาทำการทดลองอยู่แล้วค่ะว่าแต่ละชนิดเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวเมย์ขอพูดเรื่องข้อดีข้อเสียให้มันจบไปเลยทีเดียวการทดลองเดี๋ยวเป็นไปตามด้านหลังว่า มันเป็นจริงอย่างที่เมย์ได้พูดไว้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะต่อไปเป็นหินเซรามิกค่ะหินเซรามิกนี่มันเกิดจากผงหินอ่อนกับผงกระจกผสมกันนะคะดังนั้นหน้าของหินผิวหน้าของมันน่ะจะลื่นๆ เป็นใสๆอย่างนี้หรือที่เขาเรียกกันว่า crystal white nano นะคะ สำหรับหินเซรามิกตัวนี้ข้อดีของมันเลยมันเป็นหินสีขาวที่ราคาถูกค่ะ คุณจะหาหินสีขาวที่ราคาถูกได้ ในชื่อที่เรียกว่า Crystal White Nano เพราะหินแกรนิตเนี่ย ถึงมันจะถูกจริงแต่มันจะไม่ค่อยมีสีขาวนะคะเพราะว่าด้วย base ของแกรนิตแล้วมันจะมีแต่สีเข้มๆดังนั้นถ้าใครที่อยากได้หินสีขาวในราคาที่ไม่แพงเนี่ยเมย์ก็แนะนำเลยว่า Crystal White Nano ส่วนข้อเสียของมันนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องอัตราการดูดซึมน้ำเนี่ยเท่าที่เมย์เคยใช้มา อัตราการดูดซึมมันจะมากกว่าหินควอตซ์กับหินเทียมแต่น้อยกว่าหินธรรมชาตินั่นก็คือหินแกรนิตกับหินอ่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ ต่อไปเป็นหินควอตซ์ค่ะหินควอตซ์ก็เกิดจากแร่ควอตซ์นะคะผสมกับเรซินค่ะ เนื่องจากว่ามันมีส่วนผสมของเรซินอยู่ดังนั้นนะคะ รูพรุนมันก็จะน้อยสังเกตเนาะว่าถ้าเกิดเป็นพวกหินธรรมชาตินี่รูพรุนมันจะเยอะแต่ถ้าเป็นพวกหินที่แบบว่าเป็นหิน เขาเรียกว่าเป็นหินสังเคราะห์หรือหินเทียมนะคะมันจะมีอัตราการดูดซึม ที่ดูดซึมน้ำที่ต่ำเพราะว่ามันมีรูพรุนที่น้อยกว่า แต่อันเนี้ยเมย์ก็ ยังไม่มีผลวิจัยอะเนาะคะว่าเป็น paper เอกสารว่า ตัวไหนมีอัตราการดูดซึมน้ำที่น้อยที่สุดอันนี้ไม่ฟันธงเนาะเดี๋ยวเรามาทำการทดลองแล้วเดี๋ยวเราก็จะรู้อะค่ะว่าตัวไหนเนี่ยมันดูดซึมน้ำมากน้อยต่างกันยังไงนะคะข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็น ตัวที่ทนรอยขีดข่วนทนความร้อนนะคะก็คุณสมบัติเหมือนกับหินทั่วไป แต่ที่มีชอบที่สุดนะก็คือเรื่องการดูดซึมน้ำค่ะส่วนตัวสุดท้ายนั่นก็คือหินอะคริลิกค่ะหินอะคริลิกเนี่ยมันก็มีหลายเกรดนะคะมันมีทั้งเกรดที่เป็น อะคริลิกที่เป็นผสมกับหินอลูมิเนียมแล้วก็ pigment ตัวอื่นหรืออะคริลิกที่ผสมกับเรซิน หินเนี่ยมันก็มีเหมือนกับมันก็แยกเกรดเหมือนกับไม้ละค่ะเมย์เคยทำ วัสดุที่ใช้ทำในเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับงานไม้ที่ใช้นะคะว่าไม้มันมีกี่ชนิดใน EP ที่ 5 และใน EP ที่ 9 เนี่ยแต่ละชนิดมีเกรดยังไงเมย์เคยทำไว้แล้วยังไงก็ไปดูกันได้ค่ะนะคะลองย้อนไปดูกันได้หินอะคริลิกที่เมย์เลือกใช้นะคะมันจะเป็นหินอะคริลิกเกรด AA หินมันก็เหมือนกับไม้ค่ะมันมีหลายเกรดเนาะ แต่หินที่เอามาทำการทดลองเนี่ยเมย์จะเลือกใช้หินที่เมย์แนะนำลูกค้าแล้วก็ใช้จริงเท่านั้นนะคะหินอะคริลิกมันจะเป็น หินที่เกิดจากผงอลูมิเนียมผสมกับอะคริลิกแล้วก็ pigment ตัวอื่น ถ้าเป็นหินอะคริลิกที่เป็นเกรดอื่นเนี่ยมันจะมีเรซินผสมการที่มันมีเรซินผสมเนี่ยมันก็จะทำให้เหลืองเนาะฉะนั้นเกรดนั้นเราจะไม่ใช้เราจะใช้เกรด AA เท่านั้นที่มาทำการทดลองแล้วก็แนะนำลูกค้าค่ะของหินอะคริลิกนะคะนั่นก็คืออัตราการดูดซึมน้ำต่ำ2นะคะ เวลาเกิดริ้วรอยเกิดรอยขีดข่วนเนี่ยมันสามารถปั่นเก็บงานได้ตรงนี้เมย์พูดประจำในคลิปนะคะเวลาเมย์ไปรีวิวบ้านลูกค้าว่าใครที่ใช้หินอะคริลิกหินซัมซุงยี่ห้อซัมซุงเนี่ย คุณสมบัติตรงนี้มี ส่วน คุณสมบัติที่เด่นๆของมันที่หินตัวอื่นไม่มีเลยนั่นก็คือไร้รอยต่อค่ะที่มันไม่มีรอยต่อเพราะอะไรเพราะว่าหินอะคริลิกเป็นหินประเภทเดียวที่มันมีกาวนะคะเป็นกาวอะคริลิกที่สามารถไปเก็บงานเวลามีรอยต่อเนี่ย มันเก็บงานสีเดียวกับ ตัวหินเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีรอยต่อซึ่งแตกต่างจากหินชนิดอื่นๆที่ถ้าคุณไปเจอหน้างานใหญ่ๆแล้วยังไงก็จะต้องมีรอยต่อค่ะ อีกข้อหนึ่งของหินอะคริลิกนะคะนั่นก็คือมันสามารถดัดโค้งได้ด้วยค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะมันมีราคาแพงค่ะและ2มันมีลายแล้วก็มีสีให้เลือกไม่มากค่ะ เราก็มาเริ่มทำการทดลองกันค่ะนะเราจะเริ่มหยอดสีลงไปใน หินแต่ละชนิดกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ดูด น้ำแดงให้เต็มสลิงทุกอันนะคะเริ่มจาก สังเกตนะคะ เวลาหยอดไปเนี่ย การกระจายตัวของน้ำเป็นยังไง ดูนะคะ โอเคนะ มันหินแกรนิตมันไม่ค่อยกระจายเนาะเพราะมันเริ่มเพราะมันดูดละ ทีนี้มาที่กันที่หินอ่อนค่ะ เริ่มนะเมย์จะจ่าย สังเกตนะคะ การทดลองนี้จะเริ่มที่10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า10 นาทีไปแล้วเนี่ยจะมีหินตัวไหนที่เปลี่ยนสีมั่งนะคะ เป็นการทดลองที่เหนียวหนึบนะคะครบ10 นาทีละอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนนะคะ เหนียวไปหมดเลย ว้า โอเค
เดี๋ยวมาดูนะคะ
อ่ะ โอ้โหดูสีถ่ายใกล้ๆ เธอ อันนี้ชัดเลยเห็นไหมคะ อันนี้หินแกรนิตนะ เราถ่ายเห็นกันชัดๆนี่10 นาทีนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะเราใช้ ผลการทดลองแบบ ครีมกันแดด แต่ครีมกันแดดเขาไปตากแดดเอาของเราใช้ น้ำเนาะเห็นชัดเลย ต่อไปหินอ่อนค่ะ เห็นไหมเป็นดวงชัดเลยนะคะ นี่10 นาทีนะ ชัดเลย ต่อไปหินเซรามิกค่ะ ถ่ายอาจจะไม่เห็นนะแต่เมย์จะเห็นแต่ถ้าดูจากตัวจริงเนี่ยจะเห็นเป็นขอบขึ้นแต่ไม่มากนะคะตัวนี้จะไม่มาก จางๆจางๆแต่เห็น ทีนี้มาดูหินอ่อนกันมั่ง
หินควอทซ์
ไม่ใช่หินควอตซ์มาดูหินควอตซ์กัน โอเคนี่นะ เห็นนะคะแต่ น้อย น้อยกว่าหินเซรามิกนะ ในคลิปเมย์ไม่มั่นใจว่ามันจะถ่ายได้ชัดแค่ไหนเนาะแต่ว่าของจริงจะเป็นแบบนี้ อุ้ยตายเหนียวไปหมดแม่เจ้า อันนี้ไม่ได้เช็ดข้างหน้านะเช็ดแค่ข้างหลังอ่ะเดี๋ยวจะหาว่างั้นนี้ เปิดไป ปึ๊บ หิน อะคริลิก เป็นไง น้อย น้อยกว่าเซรามิก แล้วก็ เทียบนะเทียบเมมองว่าจางมาก นะคะทั้งหินควอตซ์แล้วก็หินอะคริลิกถามว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เมมองเมให้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะมันใกล้กันมาก นะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องอัตราการดูดซึมน้ำนะคะ แกรนิตกับหินอ่อนเนี่ย เข้มบุ๊บเลย นะคะเห็นกันเนาะ เซรามิก มีจางๆมีจางๆไม่ทำให้กลุ้มใจ แต่ควอตซ์กับอะคริลิกเนี่ย แทบไม่เห็นเลยนะคะภายในเวลา10 นาที เราก็ลองกันแค่10 นาทีเนาะเพราะว่า10 นาทีนี่ก็เห็นสองหินนี้ก็เห็นชัดแล้ว สำหรับใครที่ อยากจะ ทดลองก็ไปทำการทดลองกันที่บ้านได้ค่ะเนาะว่ามันเป็นจริงอย่างที่เมย์พูดไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เมย์ FullhousePlus ไม่ได้ขายหินเนาะเราทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแบบเป็นการแบบสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าว่าสิ่งที่เราแนะนำไปอ่ะมันเป็นยังไงทุกหินนะคะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเนาะ อ่ะเรื่องอัตราการดูดซึมน้ำเนี่ยหินควอทซ์หินอะคริลิก แล้วก็หินเซรามิกเนี่ยจะดีกว่าหินแกรนิตแล้วก็หินอ่อนแน่ๆแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความแข็งแรงอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ต้องยกให้แกรนิตเขาเนาะ ดังนั้นทุกหินมีข้อดีข้อเสียที่ไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับว่าเรา concern เรื่องไหนค่ะขอย้ำอีกครั้งนะคะคลิปนี้เมย์ทำขึ้นมาเพื่อที่จะชี้แจงให้ลูกค้าทุกคนทราบถึงข้อดีข้อเสียของหินแต่ละชนิด FullhousePlus เราไม่ได้บลัฟว่าหิน ชนิดไหนดีหรือไม่ดีซื้อหรือไม่น่าซื้อยังไงเมย์ไม่มีเจตนาอย่างนั้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอยากให้ดูที่ความตั้งใจของเรามากกว่าว่าเราทำขึ้นมาเพื่ออะไร ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ FullhousePlus ด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ